Next to test, Tawanchai.
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชกของตะวันฉาย พี เค แสนชัยในวันศุกร์ที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ ตะวันฉายมีคิวไฟกับโจณัฐวุฒิในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งโจณัฐวุฒิเองก็เป็นนักมวยเพียงคนเดียวที่ตอบรับคำเชิญของบอสชาตรีให้มาไฟกับตะวันฉาย
One point zero one zero seven.
one zero seven for Tawanchai, he passes hydration.
ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้เป็นการตรวจสารกระตุ้นหรือเปล่านะฮะ ก็ใครรู้ในขั้นตอนนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับ แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตะวันฉายขึ้นตาชั่งแล้วครับ อ่า
one hundred fifty-four and a half pounds, he makes weight.
โอเคครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะครับ ผ่านตาชั่งแบบสบายๆเลยครับ ตะวันฉายพร้อมไฟกับโจณัฐวุฒิแน่นอนครับ